สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาเลาะนะคะ วันนี้คุณยายขาเลาะ นำน้องบอนสีออกจาก กระโจมของคุณยาย เพราะคุณยาย ดูแล้วรู้สึกว่า เขาจะไม่ค่อยโต คุณยายก็เลย เอาเขามาดูว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยโต เนี่ย ตัวนี้คุณยายก็เอฟมา เป็นเดือนแล้วเนี่ย แต่ใบเขาไม่ โตขึ้นมาเลย อันนี้คือศิลานักปราชญ์ อันนี้คือสาวนครชัยศรี แผง แล้วนี่ นาง วิชุดา ตัวนี้เป็นบอนเก่ากัดสีสวยมาก นี่มีสองต้นนางวิชุดา เขาไม่ค่อยโตแล้ว แต่ตัวนี้ นางวิชุดาคุณยายเลี้ยง กลางแจ้งเลย แล้วนี่ดู เขามีลูก ลูกเขาเพียบเลย ลูกเขาเยอะ แต่ว่าแม่เขาไม่โตเลยเนี่ย หรือเพราะว่าคุณยายเลี้ยง นอกตู้แล้วก็เจอแดดร้อย แล้ว กลับเป็นที่อากาศด้วยอากาศเย็น ต้นไม้เขา ต้นบอนสี เขาจะ โตช้า แล้วทำให้ใบเขาสั้นเนี่ย ใบเขาไม่โต แต่ว่าเขากัดสีสวยมาก นางวิชุดา แล้วนี่ก็องค์หญิงทอฝัน นี่ใบเก่าเขานะ เนี่ยคุณยายเลี้ยงมาหลายเดือนเหมือนกันเนี่ย สองสามเดือนละ แล้วคุณยายก็ผ่าหัวเขาไปแล้ว ได้ลูกมาสามต้น เนี่ยใบเก่าเขา จะเล็กมาก นี่เขาพ่มฟื้นตัวนี่ใบชุดใหม่ ใบชุดใหม่ของเขาแล้วเนี่ย ที่แทงมาใหม่เนี่ย สองใบเนี่ย ใบใหม่เขาดูดิ สวยกว่าใบชุดเก่ามากเลย ใบชุดเก่าเขาจะเล็ก แต่ตัวนี้คุณยายผ่าหัวไปแล้ว ได้สามต้น นี่เขาพ่มฟื้นตัวแล้วก็แทงหลอดใหม่มา คุณยายก็เลยเอาเขาออกมาจาก กระโจม จากตะกร้า คุณยายจะลองมาดูวิธีนี้ที่คุณยายดูที่สวนอีกสวนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าบอนสีของเราโตช้าอาจจะเป็นเพราะว่าดินแน่น ดินแน่นแล้วก็ทำให้รากเขาเดินหาหาอาหารลำบาก เขาเลยไม่ค่อยเจริญเติบโต วันนี้คุณยายก็เลยลองมาทำตามที่สวนที่คุณยายดูเขา ทำให้ดู เขาจะเปิดน้ำอะ เปิดน้ำเอาใส่ อย่างเงี้ย ใส่แบบ ให้ทั่วเหมือนคล้ายๆล้าง ล้างรากอะให้ดินแบบว่า มันสามารถระบายน้ำได้ดี แล้วเขาจะทำให้รากเขาเดินชอนชัยหาอาหารได้สะดวก เนี่ย เราเอาน้ำฉีดให้เขาเหมือนล้างรากเนี่ย น้ำเขาจะได้แบบไหลลง เหมือนคล้ายๆไปเซาะ เซาะเอาดินที่มันแน่นๆที่อยู่ในกระถาง ทำให้รากเขาเดินไม่สะดวก เขาก็เลยไม่ค่อยโต อันนี้เป็นเมืองใหม่ เมืองใหม่ อันนี้เป็นทรงกอเลย เป็นหลายต้น สองต้นนะ คุณยายเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เนี่ย ศิลานักปราชญ์เนี่ย ดูเขาไม่โตเลยเนี่ย เหมือนว่าดินเขาแน่น ดินเขาแน่นเห็นไหมน้ำเขาจะไหลช้า พอน้ำไหลช้า แล้วทีนี้ ทำให้ระบบรากเขาเดินหาอาหารลำบาก คุณยายก็เลยลองมาทำตามที่สวน ที่คุณยายดูคลิปเขา ดูที่ว่าถ้าเรามาทำตามเขาล้างราก ปล่อยน้ำใส่ดินให้น้ำผ่านมันคล้ายๆเราลาก ล้างรากเขาให้ดินมันโปร่ง ให้ดินมันมีที่ระบาย ให้น้ำมันไหลออกจากกระถางดีๆ แล้วดูว่ารากเขาจะเดินหาอาหาร สะดวกขึ้น จะทำให้ต้นบอนสีของเราโตขึ้น เนี่ย ลูกเขาเยอะมาก นางวิชุดาเนี่ย เป็นบอนเก่าที่สวยมาก กัดสีสวยมาก แต่ต้นเขาไม่ค่อยโต ใบเขาเล็กมาก เนี่ย คุณยายก็มาลองทำตามเขาดู ปล่อยน้ำใส่ ให้น้ำมันเซาะเข้าไปในดิน ดินมันจะได้โปร่งๆ ทำให้รากมันสามารถชอนไชหาอาหาร ได้สะดวกสะดวกเนี่ย เดี๋ยวคุณยายลองทำดู เผื่อวิธีนี้จะได้ผล ต้นบอนสีของคุณยายจะได้โตๆ ใบใหญ่ๆ ไม่กระดองกระแดงใบแคะแกน งองแงงงองแงงอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวได้ผลยังไงแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปคุณยาย ดูอีกรอบนะว่าคุณยายล้างรากเข้าไปแล้ว เอาน้ำฉีดกระจายดินให้เขา ให้รากเขาสามารถเดินหาอาหารได้สะดวก แล้วดูที่ว่าใบของเขาจะโตขึ้นหรือเปล่า คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปกับต้นองค์หญิงทอฝันที่คุณยายเพิ่มผ่าหัวไปนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาเลาะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ